ประกอบไว้ 1 แรงถึง 3 แรง เป็นไฟ single phase นะครับผม หน้าตู้เราจะมีไฟบอกสถานะ run คือสีเขียว overload คือสีแดง และสวิตช์3จังหวะคือ auto manual นะครับ ถ้าเราสังเกตอยู่ในตู้ ตัวนี้จะเป็นสถานะปั๊มนะครับผม magnetic overload ถ้าเราจะเช็คดูว่าปั๊มเราจะใช้ 1 แรงหรือ 2 แรงหรือ 3 แรง เราต้องเช็คดูตัว magnetic ให้สัมพันธ์กัน overload เราดูตัวนี้ค่าของเขาต้องอยู่ค่ากลางนะครับผม ชุดนี้เป็นตู้พลาสติกธรรมดา ขาเข้าก็คือจะอยู่ด้านบนนะครับ จะ L1 กับ L3 ขาออกนะครับ ก็จะเป็น T1 กับ T3 นะครับ ชุดนี้ และชุดนี้คือจะเป็นชุดลูกลอยนะครับ ถ้าเราจะใช้ลูกลอย เราก็ถอดสายพ่วงที่คอมนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ขาลูกลอยได้เลย ต้องเป็นขา NO นะครับผม ชุดนี้ก็จะบอกในการที่ว่าพอเราใส่ลูกลอยแล้ว บิดมา auto ลูกลอยจะทำงานในสถานะเป็นสวิตช์แทนเรานะครับ ถ้าเกิด overload หนักเกินสถานะตัวสีแดงนี้จะโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าโชว์ขึ้นมาแล้ว ผมอยากแนะนำว่าปิดให้คำว่า off แล้วเราค่อยมากดตัวคำว่า reset ตัวนี้นะครับ กดสีฟ้าเป็นหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สถานะของไฟแดงก็จะดับลง แล้วก็เราเปิดอีกครั้งหนึ่งถ้าสถานะไฟยังขึ้นโชว์อยู่ เราต้องเช็คดูที่ว่าปั๊มเรากิน overload หนักเกินไปไหม หรือชั่วโมงนั้นไฟเราตกหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ นี่ชุดตู้พลาสติกนะครับ